สวัสดีครับ ผมพัด Gadget Vader ครับ หากพูดถึงแบรนด์ Peak Design นะครับ หลายๆ คนคงจะรู้จักกันดีครับ เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับอุปกรณ์กล้องนะครับ อย่างเช่นสายคล้องกล้องนะครับ ตัวเมาส์กล้องกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แม้กระทั่งขาตั้งกล้อง หรือกระเป๋ากล้อง ทุกอย่างเกี่ยวกับกล้องเนี่ยนะครับ Peak Design มีชื่อเสียงดังมากมาอย่างยาวนานนะครับ ปฏิวัติวงการมาเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เขาเปิดจักรวาลใหม่แล้วนะครับ เป็นจักรวาลเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริม เคสมือถือนะครับ และอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่เข้ามาตอบโจทย์นะครับ เข้ามาตอบสนองไลฟ์สไตล์ต่างๆของผู้ใช้นะครับ เขาเรียกว่า Peak Design Mobile ครับผมนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ InTrend Mall นะครับ ที่ได้ส่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ Peak Design Mobile มาให้ผมทดลองใช้นะครับ หลายชิ้นเลยนะครับ ให้ผมมารีวิวทดลองใช้แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปดูผมรีวิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมาเริ่มชิ้นแรกเลยครับ เป็นตัวเปิดจักรวาล Peak Design Mobile นะครับ นั่นก็คือเคสมือถือนั่นเอง สำหรับผมนี่เป็น iPhone 14 Pro นะครับ นั่นก็คือ Everyday Case for iPhone 14 Pro ตัวนี้อ่าผมมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ ด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นวัสดุแบบไนลอน canvas ซึ่งเป็นเกรดแบบ weatherproof ไนลอน canvas เลยนะครับ คือเป็นไนลอนที่แบบทนทานต่อสภาพอากาศ ตัวเคสเนี่ยทำมาจากโพลีคาร์บอเนตน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ขอบด้านนอกเนี่ยที่เป็น bumper เนี่ยเป็นยาง ที พี ยู นะครับ รวมถึงปุ่มด้วย การดีไซน์ของเขาเนี่ยตรงบริเวณกล้องก็ยกขอบขึ้นมา เพื่อให้ปกป้องเลนส์กล้องของเรานะครับ แล้วก็ที่คุณเห็นตรงกลางที่เป็นสี่เหลี่ยมๆเป็นช่องเนี่ยนะครับ เอ๊ะมันดูแปลกประหลาดไม่เหมือนเคสทั่วไป ตัวนี้นี่แหละตัวใจหลักสำคัญของ Peak Design Mobile เลย มันคือระบบล็อกเจ้าเคสตัวนี้มันจะล็อกกับ accessory ต่างๆ ได้อีกมากมาย เขาเรียกระบบล็อกตัวนี้ว่า Slim Link นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวขอบที่คุณเห็นตรงนี้เป็น High Strength Ceramic Ring เป็นขอบแบบเซรามิกที่แบบ High Strength อ่ะ ความแข็งแรงสูงเลยนะครับ แล้วก็ระบบล็อกของเขาเนี่ยประกอบไปด้วยแม่เหล็กด้วย ซึ่งในตัวเคสเนี่ยจะมีแม่เหล็กฝังอยู่ ซึ่งแม่เหล็กตัวนี้นะครับ ถ้าคุณเอากระดาษแม่เหล็กเนี่ยมาแปะดูคุณจะเห็นเลยว่ามันจะมีแม่เหล็กสี่ชิ้นนะครับที่เป็นวงกลมสี่มุมนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กตรงกลางอีกชิ้นหนึ่ง ฟีเจอร์หลักๆของเคสตัวนี้นะครับ ใช้งานร่วมกับ accessory ต่างๆของ Peak Design ที่เป็นระบบ Slim Link ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมที่เป็น MagSafe ได้ด้วย อย่างเช่น ตัวสายชาร์จ MagSafe นะครับ หรือจะเป็น power bank ที่เป็น MagSafe ก็ใช้งานร่วมกับเคสตัวนี้ได้นะครับ เคสตัวนี้รองรับการกันกระแทกที่ระดับ สอง เมตรครับผมนะครับ เปิดจักรวาลที่ตัวเคส iPhone แล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันต่อว่ามันจะตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ของเรายังไงนะครับ ผมเริ่มมาที่อะไรที่ง่ายๆก่อน นั่นก็คือตัว mobile wallet นะครับ ตัวนี้นะครับมันคือกระเป๋าตังค์นั่นแหละนะครับ ซึ่งไอ้กระเป๋าตังค์แบบแปะหลังเคสเนี่ย เห็นมาเยอะแยะและมากมายหลายยี่ห้อนะครับ แต่ผมรับรองเลยว่าไม่มีแบบไหนเหมือนอันนี้แน่นอน <laughs> นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยวัสดุนะครับมันเป็นไนลอนวัสดุเดียวกับไอ้ตัวหลังเคสเมื่อกี้เลยเป็นไนลอนชนิดเดียวกันเลยนะครับทนทานสีก็โอเคเลยนะครับต่อมาครับมันดูดกับระบบไอ้ตัว Slim Link เนี่ยนะครับ โคตรแน่นเนี่ย ดูดโคตรแน่นเลยนะครับเนี่ยผมดูเนี่ยดูดปุ๊บเนี่ยผมลอง อ้ามาเนี่ย จับเขย่าเนี่ย แต่เขย่าแรงมากๆมันก็หลุดนะแต่เนี้ยคือเขย่าประมาณเนี้ย ถือว่าค่อนข้างแรงแล้วนะ มันยังติดแน่นอยู่เลยนะครับผมลองทดลองใช้เนี่ยติดแบบนี้แล้วก็ เอาเสียบใส่กระเป๋ากางเกงยีนเนี่ยนะครับกางเกงยีนที่แบบ ค่อนข้างจะคับระดับหนึ่งอ่ะ ยัดเข้าไปเนี่ย มันก็ไม่หลุดนะครับถึงแม้บางทีบางจังหวะเรายัดไปแล้วเนี่ยไอ้ตรงที่มันเป็นกระเป๋าตังค์เนี่ย มันอาจจะค้ำออกมาด้านนอกที่เป็น กระเป๋ากางเกงเนี่ยแต่ถ้าเราตั้งใจจะดันมันให้หลุดเนี่ยมันยังออกแรงมากพอสมควรนะ มันก็ไม่หลุดง่ายๆนะครับทีนี้เรามาดูว่ามันดูดแน่นขนาดเนี้ย เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยเป็นเหล็กเฉยๆหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นเหล็กเฉยๆนะเพราะมันลักษณะเนี่ย แข็งนะครับถ้าคุณจับดูคุณจะรู้เลยว่าด้านในมันจะเหมือนมีเหล็กเป็นแผ่นเหล็กอยู่นะครับแต่ถ้าคุณเอากระดาษแม่เหล็กเนี่ย มาลองถูดูคุณจะเห็นเลยว่าโอ้โหแม่เหล็กมันเยอะมาก แม่เหล็กเป็นวงกลมยังไม่พอยังมีแม่เหล็กที่เป็นสี่ชิ้นมุมอีก แล้วก็ยังมีแม่เหล็กที่เป็นแกน ตรงกลางอีก ถัดลงมาด้านล่างยังมีแม่เหล็กอีกสองชิ้นอีกนะครับคือแปะไปแล้วเนี่ย ติดแน่นอนแน่นสุดๆนะครับทีนี้มันจะมีฟีเจอร์อื่นอีกนะครับตัว Mobile Wallet เนี่ยมันจะมีสองรุ่นนะครับรุ่นปกติกับรุ่นที่เป็น เอ่อ Stand Wallet อย่างที่ผมได้มารีวิวเนี่ยเป็น Stand Wallet ตามชื่อเลยครับเป็นขาตั้งให้คุณทำแบบนี้ครับอ้ามันออกมาได้อ่าอย่างนี้นะครับทีนี้คุณก็ตั้งบนโต๊ะได้ จะตั้งเป็นโต๊ะแนวบนแบบแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้อย่างสมมุติผมนั่งทำงานอยู่เงี้ยก็เอามือถือเนี่ยตั้งไว้บนโต๊ะเวลามี message มามีไลน์มามีข้อความมา อะไรมาแล้วก็สามารถเหลือบดูได้หรือถ้าคุณจะไปพิมพ์หรือจะไปโต้ตอบ ปลดล็อกอะไรเงี้ยอ่าอย่าง iPhone เงี้ยตั้งบนโต๊ะแบบนี้คุณปลดล็อกปุ๊บมันก็สแกนหน้าง่ายๆไม่ต้องมานั่งจับ ชะโงกชะเง้ออะไรเงี้ยให้มันเสียอาการนะครับเสียลุคเปล่าๆนั่งแบบเนี้ยโหเท่เลยนั่งทำงานไปดูมือถือไปได้อะไรเงี้ย นี่ตั้งแนวตั้งนะครับ หรือว่าคุณจะตั้งมันเป็นแนวนอนก็ได้เป็นแบบ landscape ก็ได้เพราะมันเป็นแม่เหล็กนี่คุณแค่เอามันออกมาอย่างนี้ แล้วก็หมุนมือถือเป็นแนวนอนแล้วก็ดูดเข้าไป อย่างนี้แค่นี้เองคุณก็ตั้งเป็นแนวนอนได้ นะครับทำงานเสร็จพักกลางวันใช่ไหม จะมาดูซีรีส์เกาหลีหรือว่าจะดู YouTube ช่อง Gadget Vader เงี้ยก็จับตั้งแบบแนวนอนแล้วก็ดูได้สบายแฮเลยนะครับอ่ามันตอบโจทย์ คือใช้งานแล้วก็ ไอตัวเนี้ยบานพับตัวเนี้ยมันแข็งมากนะ มันแข็งมากก็คือมันค่อนข้างจะหนึบอะคุณสามารถปรับระดับได้ด้วย องศาที่คุณจะดูอะจะให้มันตั้งชันมากชันน้อยเนี่ยปรับได้ง่ายๆเลยแล้วก็ปรับแล้วอยู่ตรงนั้นเลยครับผมชิ้นต่อไปที่ผมแนะนำนะครับมันเป็นปัญหาสำหรับใครหลายๆคน รวมถึงตัวผมเองด้วย นะครับนั่นก็คือการหาที่ติดในรถดีๆสักอันหนึ่งเนี่ย มันช่างยากเย็นเสียเหลือเกินนะครับผมเคยมีหลายแบบมากนะครับติดกระจก ไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นมีกาว หรือจะเป็นแบบเป็นตัวดูดกระจกนะฮะ หรือจะเป็นแบบเสียบช่องแอร์นะ จะเป็นแบบ MagSafe หรือจะเป็นแบบ Wireless Charge จะต้องมีต่อสายเสียบสายชาร์จอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมลองมาเยอะมากนะครับ หลายหลายอันมากนะครับ ทีนี้ Peak Design เขาก็ทำตัวนี้ออกมา ดูซิว่ามันจะแก้ปัญหาผมได้หรือเปล่า ก่อนอื่นเนี่ย มาดูก่อนมันหน้าตายังไง หน้าตามันเล็กๆแค่นี้เองนะแล้ววัสดุมันเนี่ยเป็นแบบโลหะ ผมเข้าใจว่าเป็นอลูมิเนียมเลยนะ เป็นวัสดุที่แบบดูดีมากแข็งแรงมากนะครับ แล้วตัวหัวบอลมันตรงเนี้ยที่ไว้แบบปรับองศา มันดูหนึบหนับดูแบบ rigid อะดูแข็งแรงนะครับ ดีไซน์มันดูมินิมอลมาก มีแค่นี้เองนะครับ ซึ่งตัวติดในรถเนี่ย มันมีด้วยกัน สอง แบบ สอง รุ่นนะครับ คือแบบแรกคือเป็นแบบที่แบบสามารถชาร์จได้ มันจะมีพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี-C เสียบสายชาร์จได้นะครับ แต่ของผมที่ผมได้มาเนี่ย อันนี้ชาร์จไม่ได้นะ วิธีติดตั้งนะครับ ตัวนี้เนี่ยแอบกักนิดนึงนะครับ คือเนื่องจากมันมินิมอลมากเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เป็นแบบตัว suction ที่ดูดกระจกอ่ะ อันนั้นมันจะดูเป็นก้อนใหญ่ใช่ไหม เขาทำมาเล็กๆแค่นี้เนี่ย มันติดตั้งได้บนคอนโซลรถยนต์เท่านั้น ติดตั้งด้วยระบบกาว เป็นกาวแบบ สาม เอ็ม อันนี้ผมติดไปแล้ว ผมลองใช้ไปแล้ว ติดไปแล้ว แล้วเพิ่งดึงออกมา มันก็เลยเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ตอนที่คุณได้มาเนี่ย มันก็จะเป็นกาว สาม เอ็ม อ่ะลอกออก แล้วก็เอาไปติดที่คอนโซลรถคุณเลย แล้วก็เอามือกดสัก สามสิบ วิ ทิ้งเอาไว้ หนึ่ง วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนจะนำมาใช้งานจริง เพื่อให้มันแบบยึดติดกับคอนโซลรถคุณอย่างแน่นหนา นี่นั่นเองนะครับ ทีนี้พอมันติดอยู่แล้วเนี่ย เวลาใช้งานเนี่ย เหมือนเดิมเอาไปติดกับระบบ Slim Link ของเขาเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็แน่น อันนี้แน่นกับ wallet เมื่อกี้อีก แน่นโคตรๆอ่ะ บอกได้เลยว่าแน่นโคตรๆนะครับ เวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ย คุณจะเห็นไอ้ตัวเนี้ยติดอยู่บนคอนโซลรถรถคุณเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแค่นี้เอง เวลาคุณเอามือถือไปดูดติดแล้วเนี่ย มือถือคุณเหมือนลอยอยู่หน้าคอนโซลเลยอ่ะ มันมินิมอลมากๆนะครับ ยิ่งเป็นอันที่ผมใช้อันนี้ที่มันไม่ได้มีสายชาร์จอะไรอ่ะ มันมินิมอลสุดๆ แล้วก็คุณสามารถติดได้ทั้งแนวตั้งนะครับ หรือแนวนอนก็ได้นะครับ ติดไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวจะหลุด ไม่ต้องกลัวจะหล่นอะไรเลย มันแน่นมากๆ ผมไปลองใช้งานมาเนี่ย วิ่งบนถนนที่แบบขรุขระระดับหนึ่งอ่ะ ถนนแถวบ้านผมนี่ไม่ต้องเป็นห่วง โมโตคอร์สดีๆนี่เองนะครับ วิ่งยังไงก็ไม่หลุด ผมลองมาแล้ว แน่นหนึบนะครับ เออ อันนี้ตอบโจทย์ผมมากนะครับ ทีนี้ pain point ของมันคือ มันเป็นกาว เวลาติดไปที่คอนโซลรถแล้วเนี่ย เฮ้ย เวลาเอาออกเนี่ย คอนโซลมันจะเป็นรอยหรือเปล่า ผมทดลองใช้มาแล้วนะครับ ติดประมาณเดือนหนึ่ง วิธีเอาออกเนี่ยเขามีวิธีเอาออกอยู่ ที่ตัวกล่องเขาบอกเลย ให้เอาไหมขัดฟันนะครับ มาค่อยๆแบบเอามือแบบขึงไว้อะแล้วก็ถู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 แบบเซาะมันออก เอามันออกมานะครับ ผมลองแล้ว เอาออกไม่ยากครับ ขอให้คุณเอาไหมขัดฟันให้มันยาวๆ แล้วก็พันนิ้วไว้ด้วย คือตอนแรกผมเอามาสั้นเกินไป พอพอรูดๆไปแล้วมันจะหลุดมือ ผมลองใหม่ เอายาวๆแล้วก็พันนิ้วชี้ให้แน่นแล้วก็ขึงให้ตึงแล้วก็ถูมันออกมานะครับ เซาะเซาะมันออกมา เอาออกไม่ยากเลยนะครับ เอาออกมาแล้วเนี่ย มันจะมีตัวเนื้อกาวติดอยู่ที่คอนโซลอยู่นิดหน่อย ประมาณนึงอ่ะ เอานิ้วค่อยๆล่อมันออก ตอนแรกที่ผมลอกออกเนี่ยผมเห็นผมมองเห็นเนี่ยเป็นเหมือนเป็นคราบกาวอยู่ ตอนที่ผมอัดคลิปมาเนี่ยคลิปวิธีที่ผมเอาออกเนี่ย ตอนนั้นผมยังงงๆ เอ๊ะ จะมีวิธีเอาคราบกาวออกยังไงเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ หลังจากนั้นก็คิดได้ <laughs> ผมลองใช้วิธีนี้นะครับ อันนี้วิธีส่วนตัวนะ ก็คือแอลกอฮอล์นี่แหละ แอลกอฮอล์ยุคโควิดเรามีแอลกอฮอล์พกติดตัวทุกคนนะครับ แอลกอฮอล์ฉีดไปที่ตัวผ้าไมโครไฟเบอร์แล้วก็เช็ด เอามาเช็ดตรงคอนโซลนะครับ เช็ดเช็ดให้เรียบร้อย ปรากฏว่าไม่มีรอยหลงเหลืออยู่เลยครับผม แต่อันเนี้ยขอบอกก่อนว่าผมติดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะ ก็ถือว่านานอยู่นะเดือนหนึ่งอะนะครับ แล้วก็ติดเนี่ยรถผมจอดตากแดดค่อนข้างบ่อยนะครับ เจอร้อนๆเจออะไรมาเนี่ยนะครับ เอาออกมาเนี่ยยังไม่เป็นรอยนะครับ แต่ถ้าติดนานกว่านี้ ติดเป็นปีนี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจในความเป็น Peak Design ที่เขาจะต้องเลือกใช้วัสดุกาว สาม เอ็ม ของเขาต้องดีแน่นอน ผมคิดว่าไม่น่าจะมีรอยนะครับ ชิ้นต่อไปครับ wireless charging stand นะครับ มันก็คือขาตั้งชาร์จแบบ wireless หน้าตาแบบนี้ เห็นหน้าตาตอนแรกงงๆไหมมันคือยังไง อันนี้มันมันต้องกางออกแบบนี้ครับอ่ามันจะเป็นขาตั้งชาร์จได้นะครับ ซึ่งวัสดุมันเนี่ย อันดับแรกเลยวัสดุก่อนเลย เป็นอลูมิเนียมแบบ anodize นะครับ แข็งแรงมากๆ คือถ้าคุณใช้ดีๆเนี่ย ใช้ได้ยันสิ้นชีพอะผมว่า คือมันน่าจะแบบทนมากนะครับ ดูแล้วแบบไม่น่าจะพังง่ายๆเลยนะครับ มันแข็งแรงมากๆ แล้วก็จะมีสายตัวที่เป็น ยู เอส บี ซี มาให้ แล้วก็เสียบด้านหลังนะครับ เพื่อจะเป็นขาตั้งแบบ wireless ตั้งไว้ที่โต๊ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานหรือที่หัวนอนอะไรก็แล้วแต่ แน่นอนมันใช้งานร่วมกับ MagSafe ได้ด้วย อ่า นอกจากจะใช้งานกับตัวที่เป็น Peak Design ของเขาแล้วเนี่ย ใช้งานร่วมกับ MagSafe ได้ด้วย แต่ที่ดีที่สุดคือใช้งานตัว Peak Design ของเขาเนี่ย ตัวเคสเขาเนี่ย ดูดติดเนี่ย แน่นมากๆเหมือนกันเนี่ยนะครับ ดูดแล้วเนี่ย คือถ้าติดกับโต๊ะเนี่ยมันมันได้อยู่แล้ว มันดูดแน่นเลย เอาไปจ่อปุ๊บดูดปุ๊บเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ที่เขาให้มากับแพ็กเกจเนี่ย นอกจากจะมีตัวตัว stand ตัวนี้แล้วนะครับ มีสายชาร์จที่สายที่เป็น ยู เอส บี ซี ไว้เสียบกับตัว stand ตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีตัวจัดระเบียบสายมาให้อีก สาม อัน มันจะเป็นตัวคลิปที่เอาไว้เอาสายเนี่ยติดเอาไว้แล้วก็จัดระเบียบบนโต๊ะให้มันเป็นระเบียบนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเมื่อเรากางได้องศาที่แบบเหมาะสมแล้วเนี่ย เอามือถือไปดูดเนี่ย ดูดกรึบเนี่ย เวลาเอาออกเนี่ย ถ้าคุณยกมาดื้อๆอย่างเงี้ย มันก็จะติดมาทั้งทั้งยวงนะ มันจะมีวิธีเอาออกครับ ก็คือให้เราดึงตรงส่วนล่างของมือถือขึ้นมานิดนึง เหมือนพยายามเหมือนเราเหมือนเราปอกเปลือกอ่ะ มันก็จะหลุดง่ายนะครับ สามารถ operate ได้มือเดียวเลย ดูดติดปุ๊บ แล้วก็ ดึงมันออกได้มือเดียวนะครับ ถ้าดึงออกมาตรงๆเนี่ยมันติดมันทั้งยวงนะครับ แล้วก็แน่นอนเนี่ย มันลักษณะเหมือนบานพับเนี่ยแบบนี้นะครับ มันสามารถปรับองศาได้อิสระ จะปรับมุมประมาณไหนก็ได้ แล้วก็ตัวบานพับเนี่ยค่อนข้างจะฝืด ฝืดใช้ได้เลย แล้วก็มันสามารถติดมือถือได้ทั้งแนวตั้งแบบนี้นะครับ หรือแนวนอนก็ได้เอาไว้ดูคอนเทนต์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถพับมันลงไปจนสุดโต๊ะเลยเนี่ย แบนราบเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เอาแบบอุปกรณ์ที่เป็นรองรับ Qi Wireless อะ wireless charge ต่างๆ มาวางชาร์จได้ด้วย อย่างเช่นหูฟัง AirPods เงี้ย ก็เอามาวางได้ มันก็ชาร์จได้ อะไรก็แล้วแต่ที่รองรับ wireless charge เอามาวางชาร์จได้ด้วย รับกำลังชาร์จได้สูงสุด สิบห้า วัตต์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่รองรับ ผมชอบดีไซน์ตัวนี้ครับ ชิ้นต่อไปครับ mobile tripod มันก็คือขาตั้งพกพานั่นเอง หน้าตาเป็นแบบนี้ คุณก็คงจะงงว่าอันนี้มันเป็นขาตั้งได้ยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันดับแรกบอกก่อนวัสดุเป็นอะไร วัสดุเป็นอลูมิเนียม anodize อีกแล้ว ทนทานยันลูกบวชอีกแล้วนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็กับมือถือเรานะที่เป็น Peak Design ระบบ Slim Link นะครับ ดูดเข้าไป อันนี้ก็แน่นมากๆ แล้วก็กางมันออกมาอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้ค่อนข้างฝืดนิดนึง กางมันออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปื๊ด ปื๊ดอย่างนี้นะครับ เนี่ย สามารถตั้งได้บนพื้นโต๊ะอย่างนี้ได้เลยนะครับ ฟีเจอร์ที่มันแบบเป็น killing feature เลยคือไอตัวที่โยกตรงเนี้ยมันเป็นหัวบอลนะครับ หัวบอลตัวนี้แบบโยกได้อิสระ คุณจะหมุนยังไงก็ได้ หมุนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยอะนะครับ หมุนได้ปรับได้ละเอียดยิบ หมุนอยู่ตรงไหน ปรับอยู่ตรงไหน ค้างอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ไปนานๆแล้วรู้สึก เอ๊ะ หัวบอลตรงนี้มันหลวมนะครับ มันยังมีชิ้นส่วนกลไกเล็กๆเนี่ย เหมือนไขควงเล็กๆอะติดอยู่ตรงนี้อีกนะ สามารถเอาออกมาได้ แล้วก็ไขปรับให้มันแน่นได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราใช้งานแล้วเนี่ย นอกจากเป็นขาตั้งเราบางทีเราจะถ่ายคลิปวิดีโออะไรเงี้ยถ่ายทั้งทั้งแนวตั้ง แล้วก็แนวนอน คือดึงออกมาเป็นแม่เหล็กเนี่ย เป็นแนวนอนก็ได้ ใช้ถ่ายวิดีโอได้เป็น tripod เป็นขาตั้งแล้วเนี่ย ยังสามารถเอามาเป็น kickstand ได้อีก ก็คือขาตั้งแบบดูคอนเทนต์เนี่ย ตั้งแนวนอนดูพวก Netflix ดู YouTube อะไรเงี้ยได้ หรือคุณจะรวบมันเป็นแบบนี้ รวบมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้กางขาจับแบบเนี้ย เป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วย บางทีเราจะถ่ายตัวเองไม่มีไม้เซลฟี่เอาตัวนี้จับได้ด้วย หรือจับแบบนี้แล้วก็ถ่ายวิดีโอเป็นแบบนะครับ เราถือแบบถือถ่าย มันจับถนัดมากขึ้นแล้วทำให้วิดีโอแบบดูนิ่งมากขึ้นเวลาเรา pan อะไรเงี้ย มันจะถนัดมากกว่าเราจับมือถืออย่างนี้ pan ใช่ไหม จับมือถืออย่างนี้ pan บางทีมันไม่ smooth ไง ถ้าเป็นไม้จับอย่างนี้ มันจะทำให้ถ่าย smooth ได้มากขึ้น คุณประโยชน์มากมายหลายอย่างครับกับ tripod ตัวนี้ครับผม ชิ้นต่อไปครับ Mobile Creator Kit นะครับสำหรับคนที่ต้องการอะไรที่มันมืออาชีพมากกว่า เมื่อกี้ที่ผ่านมาทั้งหมดมันคือตัวนี้ครับ มืออาชีพยังไงนะครับ มืออาชีพตรงนี้ว่าอันดับแรกระบบล็อกเขาก่อน ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผมแนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดมาเนี่ยมันดูดด้วยแม่เหล็กอย่างเดียว มันยังไม่ได้มีตัวไหนใช้ประโยชน์ไอตัววงแหวน ตรงนี้เลยไอวงแหวนเซรามิก แบบ high strength ตรงเนี้ย นะครับ ก็จะมีก็ตัวนี้เนี่ยนี่แหละนะครับ มันจะมีเบ้าตรงกลางแล้วมันจะมีระบบกลไกในการล็อก วิธีใช้งานนะครับ เอาเข้าไปเนี่ยแม่เหล็กมันก็ดูดติด พอกลึบแล้วเนี่ย กลไกล็อกของมันเนี่ยนะครับ มันล็อกแน่นแบบ อันนี้คือแน่นแบบแน่นจริงๆอ่ะคือล็อกให้มันถูกถูกที่ถูกทางเข้าล็อกของมันแล้วนะครับ สะบัดให้ตายยังไงก็ไม่หลุดคือมั่นใจแน่นอนนะครับ อันเนี้ยชัวร์เลย แล้วเวลาเวลาเอาออกเนี่ย มันจะมีกลไกให้เรากดนะครับ กดอันเดียวนะ มันจะมีกดด้านบนหรือกดด้านล่างก็ได้ นะด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ หรือจะกดสองอันก็ได้ แต่ที่ผมใช้ผมถนัดงี้ ด้านบนกดอันเดียวเลย แล้วก็ง้างมันออกมานะครับ คุณจะเห็นกลไกว่ากดแค่อันเดียวเนี่ย ตัวเขี้ยวมันก็หุบไปแล้วสองอันนะครับ เนี่ยดูดปุ๊บ โคตรแน่น สะบัดไงไม่หลุด ออกออกง่ายมาก อ่า เนี่ยตอบโจทย์นะครับสำหรับสาย creator นะครับ ที่ต้องการอะไรที่มืออาชีพเนี่ย มืออาชีพยังไง เจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะมีฐานมาให้สองแบบ แบบที่ผมติดอยู่ตัวเนี้ย เป็นแบบที่ใช้กับ plate ขาตั้งกล้องอ่ะ มันเป็นเหมือน plate ขาตั้งกล้องที่เอาไปใช้กับหัวบอลหรือขาตั้งกล้องที่เป็นระบบ Arca Swiss ได้นะครับ กับอีกแบบนึงเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบขาของ GoPro อ่ะนะครับ เป็นระบบแบบ GoPro หรือ Action Cam แล้วก็ตรงนี้สามารถ มีแบบสกรูตรงนี้ปรับนะครับ แล้วก็ปรับองศาได้ด้วย ปรับองศาได้ใช้งานได้นะครับ อันนี้มืออาชีพเลยติดกับขาตั้งกล้องถ่ายงานจริงๆจังๆได้เลย แต่ตัวเนี้ย มันต้องใช้กับตัวเคสที่เป็นของ Peak Design เท่านั้นนะ ที่เป็นระบบ Slim Link แบบมีวงแหวนล็อกตรงนี้เท่านั้นนะครับ ไปใช้กับเคส MagSafe ทั่วๆไปไม่ได้ แน่นอนต้องใช้กับเคสของ Peak Design เท่านั้น หรือ Universal Adapter ของ Peak Design อ่า อันนี้คือชิ้นต่อไปที่ผมจะพูดถึง มันคือ Universal Adapter ของ Peak Design มันคืออะไร มันคือ มันคือมันคือ Universal <laughs> ตามชื่อแหละ มันคือ Adapter สำหรับ ใช้ งานร่วมกับ จักรวาล Peak Design Mobile นะครับ คือเหมือนกับว่าใครมีมีเคสมือถือปกติอยู่แล้ว ฉันไม่อยากซื้อเคสใหม่เคสเคสเดิมฉันก็ดีอยู่แล้ว ไม่อยากเสียตังค์เยอะ ก็ไปซื้อเจ้า Adapter Universal Adapter ตัวนี้มา มันเป็นเหมือนแบบแผ่นกาวอ่ะ มันเป็นแผ่นแผ่นหนึ่งอ่ะที่มีระบบ Slim Link แล้วก็มีตัววงแหวนตัวเนี้ย เอามาติดกับเคสทั่วๆไปที่เรามีเนี่ย ติด แต่กาวตัวนี้มันแน่นมากๆนะครับ เขาบอกว่า ติดแล้วติดเลยนะ <laughs> ดึงออกไม่ได้ คือคุณต้องสละชีพเคสตัวนี้ พอรวมร่างกับตัวอะแดปเตอร์ไปแล้วเนี่ย มันก็คือติดกันไปตลอดไปอ่ะ เอาออกไม่ได้นะครับ วิธีการติดตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ย ผมเห็นเนี่ย เอ๊ะ ถ้าเราติดเบี้ยวอ่ะ มันก็จะเบี้ยวตลอดไปเลยนะ วิธีติดเนี่ยต้องติดยังไงก็ได้ให้มันอยู่ตรงกลางเป๊ะๆให้ได้นะครับ เครียดมากเลยตอนติดเนี่ยติดยังไงให้มันตรงนะครับ ผมดูแพ็กเกจโอ้ให้ตายเหอะ เขามีตัว alignment ให้มันเป็นกระดาษ แล้วก็มีสเกลนะครับ แล้วให้เรามาเล็งกับตัวเคสเนี่ย เล็งสเกลให้มันสมมาตรที่สุดอะเมื่อสมมาตรแล้วนะครับ คือตัวกระดาษเนี่ยมันจะมีกาวสองหน้ามาให้ด้วยนะ ให้เราแปะกับตัวเคสที่เราจะเอาตัวอะแดปเตอร์ Universal Adapter มาแปะนะครับ เมื่อเรา alignment กระดาษเนี่ย กาวสองหน้าแปะกับเคสเราเนี่ย เล็งสเกลมันจะมีสเกลให้เราเนี่ยเล็งจนแน่ใจว่าตรงกลางเป๊ะเดะแล้วเนี่ยเราค่อยเอาไอ้ตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยมาติดนะครับ ติดแล้วติดเลยเนี่ยผมลองติดไปแล้วเนี่ย สละชีพเคสตัวนี้ไปแล้วนะครับ ติดแล้วติดเลย ทีนี้เคสผมตัวเนี้ยเมื่อเอาไปใส่กับ iPhone แล้วเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานร่วมกับ accessory ที่เป็น Slim Link ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออะไรอะตัว wallet เนี่ย wallet เนี่ยติดไปปุ๊บ ก็ใช้งานได้ก็แน่นเทียบเท่า เทียบเท่าตัวเคสที่เป็น Peak Design เองนะครับ แล้วก็แน่นอนติดกับตัวอันสักครู่เมื่อกี้ Connector Kit อะนะครับไอตัว Creator Kit อะติดแล้วก็แน่นเลยนะครับ เพราะมันมีเขี้ยวที่ล็อกนะครับ แต่ผมมองว่านะ ส่วนตัวนะ ผมมองว่าซื้อไอ้ตัวนี้มาติดอะผมว่าซื้อเคสไปเลยดีกว่า <laughs> สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าซื้อซื้อเคสเพราะว่าติดไปแล้วเนี่ย อย่างก่อนหน้านี้อ่ะตัวนี้เคสใส ติดไปแล้วมันก็ไม่ใช่เคสใสแล้วอะนะซื้อสู้ซื้อเคสที่เป็น Peak Design ไปเลยดีกว่า ก็ถอดเคสเดิมออก ใส่เคส Peak Design มันเคสมันก็สวยอยู่นะนะผมลองติดแล้วก็ใช้งานดีนะ สวยอยู่แล้วก็ใช้งานร่วมกับระบบ Peak Design Mobile ได้แบบอุ่นใจแน่ๆนะครับ ผมว่าส่วนตัวนะ ผมซื้อเคส Peak Design ไปเลยดีกว่า มาสรุปกันครับ ก็หลังจากที่ได้รีวิวไปหลาย ๆ ชิ้นทุกอันเนี่ย ผมรู้สึกว่าแต่ละอันเนี่ยเขาออกแบบมาดีทุกอันเลยนะ แล้วก็วัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็ดีทุกอันเหมือนกันนะครับ มีความทนทานแน่นอนนะครับ จริง ๆ ถ้าใครเข้าไปดูในเว็บ Peak Design เลยอะแล้วไปอ่านสเปคของวัสดุที่เขาใช้ในแต่ละชิ้นเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าวัสดุเขาพรีเมียมจริง ๆ นะครับ ที่ผมลองใช้มาเนี่ย มีติดอยู่นิดเดียวก็คือตัวเคสมันนี่แหละนะครับที่ตรงวงแหวนตรงเนี้ยมันเป็นช่องเข้าไปเนี่ย ใช้ไปสักพักเนี่ยเริ่มมีฝุ่นมาจับแล้วนะครับ ติดอยู่นิดเดียวเลย แล้วก็มาดูกันซิว่าแต่ละชิ้นที่ผมรีวิวมาเนี่ย แต่ละอันเนี่ยมันจะราคาสักเท่าไหร่นะครับ ผมอ้างอิงราคาจากตัวเว็บของ Internmall เองเลยครับอ่าหลังจากเห็นราคาแล้วเนี่ย ก็ต้องขอบอกว่าราคาสะท้อนคุณภาพนั่นเองนะครับ คุณภาพสูง ราคาก็สูงตามนะครับ แต่ผมมองว่านะครับ เออมันทนทานนะครับ อย่างสมมุติเนี่ย ผมซื้อตัวนี้มา ตัวแท่นชาร์จตั้งโต๊ะ วัสดุอลูมิเนียมแบบ anodize นะครับ เป็น wireless ถ้าคุณ อ่าสมมติผมใช้ iPhone ไปถึง iPhone สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ยังไงมันก็ต้องยังมี MagSafe อยู่นะครับ ยังไง Peak Design ก็ยังต้องทำเคส Peak Design ออกมาสำหรับรุ่น iPhone สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อยู่ มันก็ต้องใช้ใช้ใช้คู่กับไอ้ตัวเนี้ยได้อยู่ ผมมองว่าเปลี่ยนไปอีก สาม สี่ ห้า รุ่นเนี่ยไอ้ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ วัสดุมันแข็งแรงมากจริงๆนะครับ เหมือนเราลงทุนครั้งเดียวอ่ะแล้วใช้ยาวๆนะครับ อันนี้แล้วแต่มุมมองนะ แล้วแต่มุมมอง ถ้าคิดว่าใช้ทนใช้นานจริงๆเนี่ย ก็อาจจะคุ้มก็ได้ แล้วถ้าถามว่าที่ผมรีวิวมานะครับ ทั้งหมดเนี่ย ผมชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ จริงๆก็ต้องขอบอกว่าชอบทุกตัว แต่ตัวไหนชอบและใช้บ่อยที่สุด ก็ต้องมี สาม ตัวนะครับ ตัว สาม ตัวนี้ครับ ตัวแรกคือตัวกระเป๋าตังค์ ตัวนี้ใช้บ่อย ตัวที่สอง ติดในรถนี้บ่อยแน่นอน ไปทำงานทุกวันติดทุกวัน ค่อนข้างชอบมากนะครับ มันมินิมอลสุดๆ แล้วก็กลับถึงบ้าน ชาร์จก่อนนอน หรือชาร์จบนโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานที่บ้านเนี่ย ก็ตัวนี้เลยนะฮะสามตัวนี้ใช้บ่อยสุด ตัวอื่นก็ชอบนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้บ่อย เท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ใครที่เคยได้ใช้สินค้าของตัว Peak Design ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกล้อง หรือจะเป็น Peak Design Mobile เนี่ย ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมานะครับ ใครชอบสไตล์การรีวิวแบบผมเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ